กลับมานะครับก็ว่าด้วยเรื่องสถานการณ์น้ำมันดิบรั่ววันนี้ก็เข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะครับ
ครับ
สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยถ้าดูจากภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดที่จิสด้าได้มีการถ่ายภาพมาเมื่อประมาณสักหกโมงเช้าของวันนี้เนี่ยนะครับก็แสดงภาพให้เห็นนะฮะว่า อาณาบริเวณของคราบน้ำมัน ที่กระจายตัวนั้นตอนนี้เป็นแผ่นฟิล์มบางๆก็มีอยู่ทางด้านเหนือของเกาะเสม็ดนะฮะแต่ว่าขนาดของอาณาบริเวณคราบน้ำมันเนี่ยลดลงจากเมื่อวานนี้เล็กน้อยนะครับอยู่ที่ประมาณสิบตารางกิโลเมตรนะครับตอนนี้นะฮะแล้วก็มีการกระจายตัวของฟิล์มน้ำมันบางส่วนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะเสม็ดนะครับ ซึ่งถ้าดูจากภาพนี้เนี่ยจะเห็นนะฮะ ซ้ายมือเนี่ยก็คือคราบน้ำมัน เช้าของเมื่อวานนี้สามสิบกรกฎาคม ก็จะเห็นว่าคราบน้ำมันเนี่ยยังไปไม่ถึงเกาะขามนะฮะ แล้วก็มีอาณาบริเวณอยู่ทางเหนือของเกาะเสม็ด แต่ว่าคราบน้ำมันเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดคือภาพขวามือเนี่ยมันกระจายตัวบางส่วนนะฮะ จะเห็นว่าไปถึงเกาะขามแล้วนะฮะเป็นฟิล์มน้ำมัน แล้วก็ดูจากคราบน้ำมันเนี่ยออกจากฝั่งที่อ่าวเพเนี่ยมากขึ้นนะฮะ
อืม
ซึ่งวันนี้ทาง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะครับดร.อานนท์สนิทวงศ์ณ อยุธยา ก็ อธิบายถึงลักษณะของฟิล์มน้ำมันนะครับฟิล์มน้ำมันที่ปรากฏเห็นจากภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยดร.อานนท์บอกว่าไม่ได้ทำให้สิ่งมีชีวิตตายในทันทีแต่ว่าจะสะสมเข้าไปสู่ระบบนิเวศเนื่องจากว่าน้ำมันมีองค์ประกอบทางเคมีอีกหลายตัวที่เป็นอันตรายนะครับเช่นสารในกลุ่มอะโรเมติก หรือแม้กระทั่งโลหะในระยะยาวเนี่ยฟิล์มที่เคลือบอยู่บนหินหรือทรายจะค่อยๆระเหยไป แต่ว่าท้ายที่สุดนี่นะฮะ ซากที่ไม่ได้ระเหยเนี่ยก็จะเหลือเป็นก้อนน้ำมันดินหรือว่าทาร์บอนซึ่งมีลักษณะเหนียวดำและเป็นก้อนทิ้งไว้ ดร.อานนท์บอกว่า สามถึงสี่ เดือนนับจากนี้เนี่ยคาดว่าบริเวณชายฝั่งจะมีทาร์บอน เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดซึ่งแม้จะไม่เป็นภัยมากแต่จะสร้างความรำคาญให้กับสิ่งมีชีวิตชายฝั่งเช่นนกนะฮะ ซึ่งปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะปัจจุบันเนี่ยชายหาดหลายแห่งก็พบเห็นทาร์บอนที่มาจากน้ำมันของเรือประมงสะสมวันละเล็กละน้อยจนกลายเป็นก้อนน้ำมันเช่นเดียวกันนะครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วันนับจากนี้ น่าจะขจัดคราบที่เห็นเป็นดำๆเนี่ยออกไปก่อนแต่ว่าน้ำมันจริงๆไม่ได้หายไปไหนนะฮะในระยะยาว สามถึงหก เดือนข้างหน้าฟิล์มน้ำมันเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศส่วนจะมากจะน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ยังคงต้องจับตาอยู่นะฮะ
อืม
คืออาจจะขจัดคราบดำๆที่เห็นจนน้ำทะเลหรือว่าชายฝั่งเนี่ยกลับมาใสแต่ว่ามันจะสะสมสะสมอยู่นานพอสมควร
อืม
นะฮะ
นะฮะ แต่ว่า
แล้วก็วันนี้ครับ
เชิญฮะ
วันนี้เนี่ยนะฮะก็ มีการประชุม เพื่อที่จะหาแนวทางในการฟ้องร้อง
ครับ
บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้ำมันเนี่ยรั่วไหลออกมานะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็มีการเรียกประชุมด่วนนะครับคณะอนุกรรมการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องมาจากน้ำมันนะฮะ ซึ่ง คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็เป็นประธานในคณะอนุกรรมการชุดนี้นะครับ วันนี้เนี่ยทางคุณวิเชียรจุ่งรุ่งเรืองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษบอกว่าเป็นการประชุมหารือกันแบบคร่าวๆเท่านั้น วันพรุ่งนี้จะมีการประชุมเกี่ยวกับแนวทางในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย คาดว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยจะให้ทางกรมเจ้าท่าเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดการเรื่องนี้นะฮะ แล้วคุณวิเชียรบอกว่าทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยที่ผ่านมาก็ไม่เคยฟ้องร้องหรือว่าดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมัน
อืม
แต่เหตุการณ์นี้สามารถที่จะเทียบเคียงได้กับกรณีของเรือน้ำตาลล่มที่จังหวัดอ่างทองซึ่งตอนนั้นก็มีหลายหน่วยงานที่ร่วมมือในการฟ้องร้องซึ่งครั้งนั้นกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลักในการฟ้องร้องนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย น่าจะให้ทางกรมเจ้าท่าเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลัก
ซึ่งเมื่อสามวันก่อนอธิบดีกรมเจ้าท่าก็ได้ไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันนะฮะ
ครับ ครับ
ยังไม่ได้ไปไปฟ้องร้องนะครับดำเนินคดีนะครับก็จะดูท่าทีของทางปตท.ก่อนนะครับพี
ครับ
ที ที จี ซี ก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงซึ่งถ้ามีปัญหาในแง่ของการเยียวยามีปัญหาในแง่ของความ บกพร่องในการรับผิดชอบ ก็ถึงจะฟ้องร้อง
ครับ
นะฮะซึ่งตอนนี้ยังไม่ถือว่ามีการฟ้องร้องนะฮะเพียงแต่ไปไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวัน
อืม
วันนี้ทางจังหวัดนะฮะที่จวนผู้ว่านะครับท่านวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็เรียกประชุมนายอำเภอนายตำรวจหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งจังหวัดเลยนะครับเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบและเดือดร้อนจากเรื่องของน้ำมันดิบเนี่ยนะฮะรั่วซึ่งส่วนใหญ่นะครับผู้เสียหายนั้นจะเป็นพื้นที่ชายทะเลโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวทั้งที่พักบังกะโลร้านอาหารเรือโดยสารจะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดรองลงมาคือใครคือกลุ่มอาชีพประมงเลี้ยงปลาในกระชังอาชีพพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของไม่ได้ซึ่งทางจังหวัดจะต้องดำเนินการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับและก็ต้องวางมาตรการกำหนดนโยบายและลงไปกำกับดูแลในการขึ้นทะเบียนของผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือเดือดร้อนว่าจะต้องใช้หลักฐานเนี่ยมีอะไรบ้างมากน้อยแค่ไหนนะครับ และเมื่อส่งข้อเรียกร้องไปแล้วทางบริษัทจะรับได้หมดไหมนะฮะแบบฟอร์มที่ใช้ในการขึ้นทะเบียนจะต้องเป็นแบบเดียวและง่ายต่อการรายงานนี่ฮะวันนี้ถือว่าตั้งต้นนับหนึ่งของคณะกรรมการศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาอันนี้สำคัญมากนะครับเบื้องต้นเนี่ยให้ทุกอำเภอที่มีพื้นที่ติดชายทะเลไปจัดตั้งศูนย์
ครับ
นะครับแล้วก็ ผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือเดือดร้อนนะครับสามารถขึ้นทะเบียนนะครับและเอาหลักฐานไปให้มากที่สุดอย่างเช่น ที่พักโรงแรมรีสอร์ทก็ต้องมีหลักฐานของการจอง
อืม
นะฮะคือจะต้องมีหลักฐานของการจองจากนักท่องเที่ยวว่าจะมาในช่วงนี้ช่วงนี้หรือว่าจะมาในช่วงเดือนตุลาคมนะฮะที่จะถึงนี้แล้วก็ถูกยกเลิกไปอันนี้มีหลักฐานมานะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่จะต้องกำหนดแบบฟอร์มขึ้นมาใหม่หมดเลยนะฮะ
อืมอืม นี่นะฮะแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะฮะทางตัวแทนผู้ประกอบการแหลมใหญ่รีสอร์ทอยู่ที่หาดทรายแก้วนะฮะเดี๋ยวเอาแผนที่ขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะทางแถบหาดทรายแก้วอ่าวไผ่ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเนี่ยนะฮะคนละด้านกับทางอ่าวพร้าวเนี่ย ทางนี้เนี่ยนะผู้ประกอบการอย่างคุณรุ่งโรจน์โพเพชรเนี่ย เขาบอกว่าอยากจะให้สื่อช่วยนำเสนอหน่อยเพราะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะ ด้านที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยนะฮะ อยู่ตรงข้ามกับอ่าวพร้าวเนี่ยเขาไม่ได้รับผลกระทบนะฮะ
ครับ
อืม
น้ำยังใสอยู่ก็อยากจะขอให้สื่อเนี่ยช่วยช่วยพูดช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยว่ายังมาเที่ยวได้นะฮะ
อ่า
ครับ
อ่าวพร้าวนะครับอ่าวไผ่นะฮะหาดทรายแก้วหาดทรายแก้วอ่าวไผ่พวกนี้ยังไปเที่ยวได้
อืม
นะครับแต่เขาบอกพอข่าวออกไปด้านเดียวเนี่ย มันทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าอย่างกรุ๊ปทัวร์ซึ่งเป็นคนจีนเนี่ยนะฮะ ยกเลิกห้องพักของเดือนสิงหาทั้งหมดเลย
อ่า
นะยกเลิกไปทั้งหมดเลยนะครับซึ่งวันนี้นะฮะนักข่าวก็ไปดูนะครับก็ปรากฏว่าอีกด้านหนึ่งที่เป็นหาดทรายแก้วอ่าวไผ่เนี่ยน้ำก็ยังใสอยู่นะฮะมีคนไปเล่นน้ำนะครับไปพักผ่อน
อืม
อย่างเข้าไปคุยกับ นักนักท่องเที่ยวนะฮะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย เขาบอกก็ไม่กลัวตอนแรกก็รู้สึกกังวลหน่อยแต่พอมาถึงที่แล้วเนี่ยเออมันก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะ
ครับ
กลิ่นน้ำมงน้ำมันอะไรก็ไม่มีเขาก็
อื
อืม
ลงไปเล่นทะเลได้กินอาหารทะเลได้ตามปกติ
มอืม
ครับ
อืมอืม
นะฮะ ฉะนั้นอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะมันไม่ได้รับผลกระทบนะฮะ
อืม
เออ
อยู่คนละฝั่งกัน
แต่ก็ต้องอยู่ที่นักท่องเที่ยวด้วยว่าเขาจะไปหรือเปล่า
เออนั่นน่ะดิ
ครับ
ใช่ไหมฮะก็ต้องอยู่ที่เขาก็ต้องเข้าใจเขาว่าถ้าเกิดเขา
ใช่
สมมติว่าจะไปเกาะเสม็ดเนี่ยเขาเขาอาจจะเขาอาจจะแบบ เอ่อจะไปพักที่หาดทรายแก้วแต่ว่าเขาอาจจะมีการจ้างล่องเรือไปที่เอ่ออ่าวพร้าวอย่างเงี้ยก็ไปไม่ได้
เออ ไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้เขาก็เหมือนกับเอ๊ะมันไม่เต็มร้อยใช่ไหมฮะอีกด้านหนึ่งไม่ไม่มีผลกระทบก็จริงอยู่
อืม
อืม
นะฮะแต่เขาบอกไหนๆมันมันไปแล้วมันไม่ได้ไม่ได้เต็มร้อยก็ ไม่ไปดีกว่า
อืมอืม
อืม
เนี่ยอันเนี้ยฮะซึ่งก็ต้องอยู่ที่องค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องโน้มน้าวใจให้ได้
อืม ใช่
นะมีอะไรที่จะมา มาแลกเปลี่ยนมาชดเชยกับอ่าวพร้าวที่หายไปหรือเปล่า
เออ
นะฮะ
ต้องทำ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ แล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวนะฮะคุณ พัชรประพล
ยังอยู่ที่นั่น
ยังอยู่ที่นั่นก็ลงไปสำรวจมานะครับลองติดตามดูนะครับ
อืม ครับ
ภาพถ่ายดาวเทียมของจิสด้ารายงานกลุ่มของน้ำมันเคลื่อนตัวออกจากอ่าวพร้าวมาทางตอนเหนือของเกาะเสม็ดแล้วก็กระจายไปในท้องทะเลนะครับเราจะไปตรวจสอบในรัศมีที่มีการรายงานผ่านดาวเทียมตัวนี้แหละครับเพราะว่าไม่สามารถวัดได้นะครับว่ากลุ่มสีดำๆที่เราเห็นในภาพเนี่ยจะมีความหนามากน้อยขนาดไหนไปสามจุดครับจุดนี้เป็นจุดแรกที่อยู่ใกล้กับอ่าวพร้าวมากที่สุดน้ำในทะเลนะครับจะมีน้ำมันปกคลุมเป็นแผ่นฟิล์มบางๆครับขณะที่อีกสองจุดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราใช้เรือของกรมเจ้าท่าเดินทางไปตรวจสอบทุกจุดนะครับแล้วก็จะเก็บตัวอย่างของน้ำทะเลไปตรวจสอบด้วยครับ
กรมเจ้าท่าและเจ้าหน้าที่จาก พี ที ที จี ซี ออกเรือตรวจสอบคราบน้ำมันบริเวณตอนเหนือของเกาะเสม็ดช่วงอ่าวขามและแหลมพระเป็นจุดแรกตามทิศทางที่ปรากฏบนภาพถ่ายดาวเทียมของจิสด้า บริเวณนี้เต็มไปด้วยคราบน้ำมันบางๆบนผิวน้ำมองด้วยสายตาก็สามารถเห็นได้ชัดยิ่งมีแสงอาทิตย์ส่องลงมาบนผิวน้ำก็จะเห็นเป็นสีรุ้งจุดนี้ห่างจากเกาะเสม็ดประมาณห้าร้อยเมตร จุดที่สองอยู่ที่บริเวณช่องว่างระหว่างเกาะเสม็ดกับเขาแหลมย่าพบกลุ่มน้ำมันบนผิวน้ำเช่นกันแต่ไม่มากเท่ากับจุดแรกเพราะทิศทางของน้ำมันเคลื่อนตัวไปทางตอนเหนือจากนั้นเรือมุ่งหน้าไปจุดที่สามบริเวณหมู่เกาะที่ได้รับความนิยมในการดำน้ำดูปะการังที่เกาะมะขามและเกาะกูดีจุดนี้แทบไม่พบคราบน้ำมันลอยอยู่บนทะเลเหมือนอย่างสองจุดแรกมองไปบนเกาะทั้งสองยังพบว่ามีนักท่องเที่ยวออกเรือมาดำน้ำดูปะการังกันตามปกติโดยการออกตรวจทั้งสามจุดในรัศมีที่ดาวเทียมจิสด้ารายงานทิศทางของน้ำมันกรมเจ้าท่าและ พี ที ที จี ซี ได้เก็บตัวอย่างของน้ำมันในแต่ละจุดเพื่อนำไปเข้าห้องแลบตรวจสอบความเข้มข้นของน้ำมันและการปนเปื้อน
เป็นคราบน้ำมันเพราะว่าน้ำมันดิบเนี่ยก็จะมีหลายส่วนของตัวน้ำมันนะครับผม ตัวที่เป็นส่วนที่หนักๆเนี่ยก็ถูก เราพ่นสารเคมีและจับตัวแล้วก็คงจมไปแล้วคงเหลือแต่เป็นส่วนที่เป็นน้ำมันเนี่ยนะเป็นน้ำมันบางๆที่ที่ไม่ได้ถูกจับตัวโดยสารเคมีก็เหลือลอยอยู่ในผิวน้ำเนี่ยนะครับผม ซึ่งคิดว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเป็นคงเป็นปริมาณเพียงเล็กน้อยส่วนใหญ่แล้วก็คงตักเก็บไปแล้วหรือว่าถูก แตกตัวจมลงไปในแม่น้ำไปในทะเลแล้วนะครับผม
ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ผลตรวจจากห้องแลบ พี ที ที จี ซี และกรมเจ้าท่าจะรายงานผลการตรวจสอบตัวอย่างน้ำในทะเลจุดที่มีคราบน้ำมันเพื่อจะได้วางแผนในการเข้าไปฟื้นฟูซึ่งค่ามาตรฐานจะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม หรือเท่ากับ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรโดยเจ้าหน้าที่ยังควบคุมไม่ให้น้ำทะเลพัดคราบน้ำมันทั้งหมดนี้เข้าไปฝั่งบ้านเพโดยทุ่นซับน้ำมันและยังต้องใช้สารเคมีฉีดพ่นสลายน้ำมันในจุดที่ยังมีความเข้มข้นถึงแม้การออกตรวจคราบน้ำมันตามทิศทางของดาวเทียมจิสด้าจะพบเพียงน้ำมันเบาบางบนผิวน้ำทะเลแต่กรมเจ้าท่าและฝ่ายสิ่งแวดล้อมจะยังเฝ้าระวังและออกตรวจเก็บตัวอย่างต่อไปอีกสักระยะเพื่อประเมินสถานการณ์จนกว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติและมั่นใจว่าจะไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในบริเวณนี้ รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ พัชรประพลพุ่มประพันธ์รายงาน
ส่วนใต้น้ำเนี่ยวันนี้ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลเนี่ยนะครับส่งนักประดาน้ำสองคนดำน้ำลงไปที่ความลึก หกถึงเจ็ด เมตรห่างจากฝั่งอ่าวพร้าวประมาณร้อยเมตรเพื่อสำรวจดูความเสียหายแนวปะการังเบื้องต้น ยังไม่พบว่าแนวปะการังได้รับความเสียหายแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่ามีสัตว์น้ำที่ได้รับผลกระทบก็คือหอยเม่น นะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับมี อาจารย์แพทย์โรคหัวใจภาควิชาอายุรกรรมศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชื่อว่านายแพทย์ลังสฤษดิ์กาญจนวณิชนะครับ ท่านเคยได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่เก้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากบริษัทปตท.วันนี้โพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวประกาศคืนรางวัล พร้อมกับเงินสด หนึ่งแสน บาทที่เคยได้รับจากบริษัทปตท.เนี่ยคืนให้กับทางปตท.
โอ้
นะฮะ ท่านบอกคือ ก็ ขอบคุณกรรมการที่มอบรางวัลนี้ให้แล้วก็ให้เกียรตินะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไปมอบรางวัลให้แต่ว่าด้วยพฤติกรรมของบริษัท ผมไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างภาพสีเขียวของบริษัทได้จริงๆก็จะนำส่งคืนพร้อมเงิน หนึ่งแสน บาทที่ได้รับมาภายในวันศุกร์นี้นะฮะ คืออาจารย์ท่านนี้เนี่ยก็เป็น นักอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นะฮะ